โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะยินดีต้อนรับสู่เกม VRChat เนาะก็รู้ๆกันอยู่ว่าเกมนี้เป็นเกมพูดคุยนะครับ หาเพื่อนทั่วไป แต่วันนี้ผมจะไม่ได้มาพูดคุยนะครับ ผมจะพาไปดู map นะฮะ ดู map ไปเรื่อยแหละ เป็นเรื่องของผมนั่นแหละ เออ ว่าแบบมีแบบไหนน่าสนใจผมก็จะพาทุกคนไปดูเองนะฮะ โอเค โอเค เราไปอยู่กันใน map นี้นะครับ map Puzzle Screen นะครับ ซึ่งเป็น map puzzle นะ น่าจะเป็น puzzle หรือเปล่า เป็น puzzle แหละนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ผมเคยมาเล่นกับเพื่อนอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็จำไม่ได้แล้วว่าปริศนาแต่ละข้อคำตอบของแต่ละข้อเนี่ยมันคืออะไร นี่ <laughs> ก็จะมาดูกันฮะหนึ่งสองสามสี่แน่นอนสิครับว่าก็คือห้านี่เป็นไง I can be seen everywhere ฉัน ฉันเห็นได้ทุกที่ ฉันใส่ชุดดำ บางทีฉันก็เล็ก บางทีฉันก็ใหญ่ ฉันตามคุณไปทุกๆที่ ฉันเป็นอะไร เงา shadow chat โอเค สี่บวกสี่หารสี่บวกสี่คูณสี่ลบสี่อะไรวะเนี่ย ก็คือปริศนานี้ผมสี่เดี๋ยวก่อนนะ ขอใช้ทดเลข ขอทดเลขก่อนสี่บวกสี่หารสี่บวกสี่คูณสี่ลบสี่เท่ากับเท่าไหร่ อืมก่อนอื่นเลย มันต้องทำวงเล็บหารก่อนหรือเปล่า วงเล็บหารแล้วก็วงเล็บคูณนะครับ ส่วนลบสี่บวกสี่เนี่ยเอาไว้ก่อน เราก็ต้องมาทำสี่หารสี่ก็เท่ากับหนึ่งเนาะ โอเค พอสี่คูณสี่เราก็ได้สี่สี่สี่สิบหกโอ้โอเคสี่สี่สิบหกพอเราได้มาแล้วเราก็ต้องเอาสองวงเล็บเนี่ยมาบวกกันหรือเปล่า เนาะสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกกับสี่ เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดก็เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดลบสี่ก็เป็นก็คือสิบเจ็ดนั่นเอง ใช่ไหมสิบเจ็ด สิบเจ็ดขอให้ถูกสิบเจ็ดนี่ ฉันเรียนหนัก แล้วก็ฉันก็ให้คนอื่นด้วย ฉันเป็นใคร เรียนหนักแล้วก็แบ่งปันให้คนอื่นด้วย น่าจะเป็นครูหรือเปล่า teacher C H นี่ teacher นะครับแปดสิบเจ็ดเท่ากับหนึ่ง เก้าสิบสามเท่ากับหก หกสิบเอ็ดเท่ากับห้าแล้วก็ห้าสิบสามเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าถ้าถ้าแบบโง่ๆเลยนะก็คือ โง่เลยนะ เจ็ด ไม่ได้ ใครจะไปได้อะใครจะไปให้วะ เออเดี๋ยวก่อนถามก่อนแปดสิบเจ็ดอ๋อผมเข้าใจละแปดเจ็ดก็คือแปดลบเจ็ดเท่ากับหนึ่งเก้าลบสามเท่ากับหกหกลบหนึ่งก็เท่าเท่ากับห้าห้าลบสามก็เท่ากับสองเออ ถูกแน่นอน นี่ พ่อของผลไม้มีลูกชายห้าคน ก็คือแอปเปิล กล้วย ส้ม องุ่น และ พ่อของผลไม้ ซึ่งข้อนี้เนี่ยคุณต้องดูก่อนว่า ผมจำได้ขึ้นใจเลยผมเล่นกับเพื่อน ข้อนี้ก็คือ พ่อของผลไม้ พ่อ คุณต้องดูคำตอบให้ดีๆครับ ดูคำถามให้ดีๆ พ่อของผลไม้ ซึ่งก็หมายความว่าไอ้ผลไม้เนี่ยมันมีพ่อ และพ่อเนี่ยมันก็ให้กำเนิดไอ้ผลไม้นี้มา แล้วก็มีพี่น้องอยู่ห้าคน ก็คือแอปเปิล กล้วย ส้ม องุ่น ดังนั้นเนี่ยคำตอบก็คือผลไม้ นะฮะ เข้าใจปะเข้าใจที่ผมพูดนะ <laughs> ไม่เข้าใจใช่ไหม นั่นแหละผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน สิบสอง สามสิบสี่ ห้าสิบหก แล้วเลขต่อไปก็คืออะไร เอ่อ มัน มันห่างกันหรือเปล่า อันนี้ข้อนี้ เดี๋ยวนะ สอง สอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง ไม่ใช่ ไม่ใช่การคูณฮะ ถ้าเราเอา สามสิบสี่ มาลบกับ สิบสอง ลองดูซิว่าแต่ละเลขเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอเปิดเครื่องคิดเลขก่อนแป๊บนึงนะ สามสิบสี่ ลบ สิบสอง สามสิบสี่ ลบ สิบสอง เท่ากับ ยี่สิบสอง นะฮะ ยี่สิบสอง แล้วก็ ห้าสิบหก ลบ สามสิบสี่ ล่ะ ห้าสิบหก ลบกับ สามสิบสี่ เท่ากับ ยี่สิบสอง เหมือนกัน เท่ากับ ยี่สิบสอง เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเลขต่อไป ก็คืออะไรที่ บวกกับ ห้าสิบหก ไม่ใช่ ยี่สิบสอง บวก ห้าสิบหก ได้เท่าไหร่ ยี่สิบสอง บวก ห้าสิบหก เจ็ดสิบแปด ใช่ปะ ผมว่า เจ็ดสิบแปด ว่ะ เนาะ คำตอบคือ เจ็ดสิบแปด นี่ เรียบร้อยนะครับ ฉันแปลก ติดกับประตู ฉันมีด้ามจับ ซึ่งเอาไว้ ปิดประตูเมื่อมันขึ้น และก็เปิดเมื่อมันลง ฉันเป็นใคร ปิดเมื่อขึ้น เปิดเมื่อลงเหรอ ปิดขึ้น เปิดลง โอเค เรามาดูความหมายกันเลยนะฮะ ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเมาส์ดีๆ ขอเมาส์ดีๆก่อน หนึ่ง แปลก สอง อ่า พันประตู พันกับประตู เปิดตอนลง ปิดตอนขึ้น ถ้าผมลองเป็น อ่า สวิตช์ได้ปะ สวิตช์ สวิตช์ไม่ได้เหรอ สวิตช์ไม่ได้ฮะ สวิตช์ไม่ได้ สวิตช์ แล้วสวิตช์มันแปลกตรงไหนวะ เงื่อนไขหนึ่งก็คือแปลก มันต้องแปลก แปลกนี่ถือว่าเป็นเงื่อนไขหรือเปล่า พันกับประตู ปิดตอนขึ้น เปิดตอนลง ไม่รู้อ่ะเพราะข้อนี้ผมไม่รู้อ่ะผม ขอเลือกไปข้ออื่นก่อนได้ปะ ข้อเก้าแล้วกัน อ่าข้อเก้า อ๋อข้อนี้มันต้องมองเป็นต้องมองให้เป็นตัวเลขนะครับ เรามาดูไกลๆฮะว่า มันเป็นเลขอะไรนะ นี่เราจะเห็นได้ว่าเป็นเลขสอง หนึ่งแล้วก็สามนะฮะเราต้องมองที่ขอบดำๆไม่ใช่มองที่ตรงตัวภาพนะฮะ อ่ะสองหนึ่งสามเห็นไหมฮะโอเค สองเอ๊ะไม่ใช่ สองหนึ่งสามสิเออ มีสถานที่หนึ่งที่สิบ บวกสามเป็นหนึ่ง สิบบวกสามเป็นหนึ่ง ข้อนี้ก็คือคำตอบก็คือนาฬิกาฮะ นาฬิกายังไงก็คือนาฬิกาเนี่ยมันจะมีอยู่สิบสองชั่วโมงนะอ่า สิบสองชั่วโมง ใช่ไหมครับ ซึ่ง สิบก็แทนว่าสิบโมง สิบโมงเนี่ยพอบวกอีกสามก็คือสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามบ่ายโมงก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง ก็คือสิบบวกสามก็เท่ากับหนึ่ง ก็คือนาฬิกานะฮะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เป็นตัวเลขเลขผมไม่ค่อยถนัดเลย <laughs> ผมไม่ค่อยสนใจเรื่องตัวเลขเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ สิบสอง สอง หนึ่ง สาม เก้า สิบสอง สอง หนึ่ง แปด สี่ แล้วข้างบนสูงสุดคืออะไรอ่ะ สองมันหนึ่งสาม อ๋อผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว ข้อนี้ก็คือคุณต้องดูตั้งแต่บรรทัดล่างๆนะฮะก็คือสองอ่ะคือตรงนี้เลยนะครับ สอง กับหนึ่ง จะกลายเป็นสามนะบวกกันเป็นสาม และหนึ่งกับแปดจะบวกกันเป็นเก้า แล้วก็แปดกับสี่บวกกันเป็นสิบสอง เก้าบวกสามเป็นสิบสอง เก้าบวกสิบสองเป็นยี่สิบเอ็ด สิบสองบวกยี่สิบเอ็ดจะเป็น สามสิบสองนั่นเองคำตอบก็คือสามสิบสองฮะ เดี๋ยวผมบวกผิดเหรอผมบวกผิดเหรอผมบวกผิดเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ และ สิบสองบวกยี่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นสามสิบสาม ใครบอกสามสองวะ ตกเลขนะเราเนี่ยตกเลขนะ ฉันบินโดยไม่มีปีกฉันร้องไห้โดยไม่มีตา หากฉันโกรธผู้คนมากมาย จะ ตกใจหรือว่า แบบกลัวฉันเป็นใคร บินโดยไม่มีปีก ก็คืออ่ะเราลองวาดวาดก่อนนะบินโดยไม่มีปีกก็คือกลมๆนะเรากลมๆร้องไห้โดยไม่มีตาก็คือกลมๆแบบกลมเลยอ่ะ หากฉันโกรธ ผู้คนมากมายจะ เซอร์ไพรส์แล้วก็ หวาดกลัว ผมนึกออกอยู่เดียวก็คือบอลลูนนะฮะ ข้อนี้น่าจะเป็นบอลลูน ก็คือ มันบอลลูนเนี่ยมันบินได้แต่ไม่มีปีกตาก็ไม่มีแต่มันร้องไห้ได้หรือเปล่าวะ Cry without tears เอ้ย cry cry without eyes มันขอบอะไรไงวะ ผมไม่แน่ใจวะ มันน่าจะเป็นบอลลูนหรือเปล่าบอลลูนแหละ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ อะไรวะหมายความว่าไงอ๋อผมเข้าใจละหรือว่า บินโดยไม่มีปีกบินได้ร้องไห้ก็คือต้องเกี่ยวอะไรกับน้ำหรือเปล่า ผมว่าเป็นเมฆหรือเปล่าวะ เมฆ เมฆเป็นไปได้ครับก็คือมันบินมันมีไม่มีปีกแต่มันบินได้ มันร้องไห้ก็คือเมฆฝนเมฆฝนแบบฝนตกลงมาจากเมฆ หรือเปล่าแบบโกรธก็คือหมายถึงแบบ อ่า แบบพายุนู่นนี่นั่นหรือเปล่าแบบเสียงดังฟ้าร้องเงี้ยใช่ปะ O U น่า ยี่สิบแปด สามสิบเจ็ด สี่สิบหก ห้าสิบห้า หกสิบสี่ แล้วต่อไปคืออะไร ยี่สิบแปด สามสิบเจ็ด ข้อนี้น่าจะเป็นเลขลำดับหรือเปล่า เลขลำดับหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะต้องลองแป๊บหนึ่งขอสามสิบเจ็ดลบยี่สิบแปด สามสิบเจ็ดลบยี่สิบแปดเท่ากับเก้านะครับโอเคตั้งไว้เก้านะครับแล้วก็สี่สิบหกลบสามสิบเจ็ด สี่สิบหกลบสามสิบเจ็ดเท่ากับเก้า ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าลบสี่สิบหกเท่ากับเก้าเหมือนกันเลขต่อไปก็หกสิบสี่บวกเก้าจะได้เท่ากับหกสิบสี่บวก หกเลขต่อไปก็คือหกสิบสี่บวกเก้าเท่าเจ็ดสิบสาม คำตอบเนี่ยน่าจะเป็นเจ็ดสิบสาม เนาะใช่แหละ เจ็ดสิบ ไม่ไม่ใช่สามสิบสี่เจ็ดสิบสามเออ ฉันไม่มีชีวิตแต่ฉันเติบโตได้ฉันไม่ต้องการปอดแต่ฉันต้องการอากาศ ฉันไม่มีปาก แต่ฉันแต่ การดื่มน้ำเนี่ยมันจะทำให้ฉันตาย มันก็คือไฟนั่นเองฮะ หมายความว่าไงก็คือไฟเนี่ยมันไม่มีปอดอยู่แล้วนะครับแต่มันต้องการอากาศในการเจริญเติบโตนะฮะอ่ามันเติบโตได้ก็คือการลุกโชนของมันลุกโชนของไฟนะครับถ้าไอ้ไฟเนี่ยไม่มีอากาศอย่างเช่นเคยเห็นการทดลองวิทยาศาสตร์นะฮะที่เราจุดไฟแล้วก็เอาแก้วครอบเนี่ยแบบอากาศจะหายนะครับซึ่งไฟเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในไฟ พูดเหมือนเป็นไฟเป็นสิ่งมีชีวิตเลย <laughs> แล้วแล้วก็น้ำเนี่ยแน่นอนครับว่ามันสามารถดับไฟได้ก็คำตอบของข้อนี้ก็ ไฟนั่นแหละฮะ นี่ อะไรวะเนี่ย หกสิบเอ็ดยี่สิบสามสี่สิบหกแปดสองหนึ่งแล้วก็อะไรวะตรงกลาง หกสิบเอ็ดกลายเป็นยี่สิบสาม เท่าที่ผมคิดก็คือตอนแรกๆน่ะอะถ้าถ้าแบบเอาโง่ๆเลยนะ ก็คือหกสิบเอ็ดน่ะ มันจะเป็นการกลับกันก็คือ หนึ่งก็คือสอง หนึ่งกลายเป็นสองนะครับก็คือคูณสองไป หรือเปล่าวะ ส่วนหกเนี่ยก็กลายเป็นสามก็คือหารสองไป หน้าก็คือคูณสองหลังก็คือหารสอง มันกลับตัวเลขอะ ใช่ปะ ยี่สิบสามก็คือสองคูณสองก็คือ เป็นสี่ สามคูณสองก็คือเป็นหก สี่คูณสองก็เป็นแปด หก คูณสองเป็นสิบสอง แล้วก็กลับด้านกันก็กลายเป็นยี่สิบเอ็ด แล้วข้อเนี้ย แปด ถ้าเราเอาแปดไปคูณสอง หรือว่าเป็นหารวะ แปดคูณสองนี่เท่ากับ สิบหก ยี่สิบเอ็ดต้องทำไงวะยี่สิบเอ็ดสองคูณสองก็เป็นสี่ใช่ปะ ลองหาทีละตัวก่อนนะฮะเราไม่ใช่ลองคูณทีละตัวแล้วก็สองหนึ่งก็คือสอง มันก็จะอยู่ที่ว่าสิบ สิบหก สี่แล้วก็หนึ่ง นะครับ มันถึงหรือเปล่าสิบหก สี่ หนึ่ง สิบหก สี่ หนึ่ง สิบ หก สี่ หนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่สิบหก สี่ หนึ่ง แล้วมันแค่ตัวเลขสามตัว ถ้าเราเอามากลับกันก็คือ หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ ลองกลับดูนะฮะหนึ่ง หก หนึ่ง สี่ ไม่ใช่ หก หนึ่ง สี่ หนึ่งละหก หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ อะไรเนี่ยอะไรของเราเนี่ย <laughs> เราเป็นอะไรเนี่ยฮะ คำตอบมันก็จะมีน่าจะมีสองตัวสามตัว เนาะเฮ้ยถ้าเราแตกเป็นตัวเลขแต่ละตัวก็คือสี่ สี่ สองป่ะ โอเค สี่ สอง สี่คือยังไม่จบกับเลขสี่ใช่ไหมเดี๋ยวก่อน ผมยอมแพ้ผมไปข้ออื่นก็ได้ ข้ออื่นก็ได้ข้ออะไรนะข้อสิบหกใช่ปะ สิ่งที่เป็นของคุณแต่คนอื่นใช้มากกว่าคุณ ชื่อเหรอ name name คนอื่นเรียกชื่อเราบ่อยใช่ปะ name นี่ผมจำได้ เออ อีกแล้วเหรอ <laughs> ก็คือเบอร์นี้ก็คือมันจะเป็นแบบ อะไรนะตัวเลขสลับกับ ปริศนาตัวเลขสลับกับปริศนาชาวใช่ไหม อันนี้เป็นอะไรอยู่แล้วเนี่ยลำดับเหรอ เจ็ด อันนี้ง่ายค่ะอันนี้ง่ายผมดูแล้วง่ายน่าจะง่ายนะครับ หรือเปล่า ง่ายหรือเปล่าวะ <laughs> ง่ายหรือเปล่าวะ นี่ก็คือลองเรียงระดับดูฮะ ตั้งแต่บนลงล่างเนาะก็จะเป็นเจ็ดหกห้า สี่ หกห้าสี่สามอ่ะสี่สามห้าสี่สามก็คือสองสี่สามเจ็ด แล้วก็เป็นอะไรวะ ผมได้สี่สามสองอ่ะ แล้วเลขต่อจากข้างหลังนี่คืออะไรอ่ะ เลขต่อจากข้างหลังสี่สามสองผมลองสี่สามสองอ่ะสี่สามสอง น่าจะเป็นสี่สามสองแล้วแหละ จากเลขหลักข้างหน้านะ อ่ะ ข้างหน้าสามตัวเป็นสี่สามสองส่วนข้างหลังนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรสี่สามสองโอเคสี่สามสองตรงนี้เป็นเจ็ดสี่สามสองตรงนี้เก้าเลยนะตรงนี้เก้าสี่สามสองหกห้าหกห้าได้หรอสี่สามสองห้าหก สี่สามสองสี่สามสองห้าเจ็ด สี่สามสองไม่ใช่สี่สามสองห้าหก ไม่ได้หรอ ได้เหรอสี่สามสองหนึ่งศูนย์ สาม หรือว่ามันจะเป็นทีละบรรทัด ทีละทีละบรรทัดเหรอ เจ็ดหกห้าหกห้าสี่ห้าสี่สามสี่สามสอง สี่สามสองแต่ว่า ตัวสองตัวข้างหลังเนี่ยใครบอกทีเลขท้ายสองตัวเนี่ยโอ้โหย มาโดนแดกตรงเลขท้ายสองตัวนี่แหละ ฉันยืนทั้งวันมองไปยังเส้นขอบฟ้า ฉันช่วย ผู้คนคนฉันช่วยคนคนที่หลงทาง บนน้ำในตอนกลางคืนกลางคืน ดวงจันทร์เหรอ ไม่ใช่ ดาวเหรอ ดาวใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะเอ่อหรือว่า ไม่ใช่ <laughs> งั้นข้ามไปก่อนข้อนี้ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อนเลย ข้ามไปหลายข้อแล้วนะสโห อะไรวะเนี่ย สองเก้าสี่เจ็ด ตัวเลขตัวเดียวอีกแล้ว ข้อนี้เนี่ยผมบอกเลยนะ <laughs> ผมบอกเลยนะ มันสุ่มได้ <laughs> มันสุ่มได้มันเป็นตัวเลขตัวเดียวมันสุ่มง่าย อ่าข้อนี้ก็คือ ดำก่อนจากนั้นก็แดง เมื่อใช้มันก็จะกลายเป็นเทา และจากนั้นคุณก็จะทิ้งมันไป มันทำให้ผมนึกถึง ถ่าน ใช่ปะ ถ่านแน่นอนเลยฮะน่าจะเป็นถ่านถ่านที่มันแบบใช้แล้วมันจะเป็นสีแดงนะเผาแล้วมันแดงเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นสีเทาสีเทาก็คือขี้เถ้า ไม่ใช่สิดำก่อนพอเผาเสร็จแล้วก็จะเป็นแดงพอแดงเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นขี้เถ้าก็คือสีเทา โค คือถ่านหินนั่นเองนะฮะ อะไร วะ what the fuck ขอข้ามเลยนะฮะ <laughs> ไม่ไหววะ ฉันคือแม่น้ำแต่ไม่มีน้ำ ฉันคือ เมืองแต่ฉันไม่มีตึก เอ้ยไม่ใช่ ฉันมีแม่น้ำแต่ฉันไม่มีน้ำ ฉันมี เมืองแต่ฉันไม่มีตึก ฉันมีป่าแต่ฉันไม่มีต้นไม้ เอ่อ แลนเหรอ ที่ดิน แผ่นดิน N D ไม่ใช่อ่ะ หรือว่าแผนที่ แผนที่ปะ อ่า จริงด้วย เออโอ้ใช่ผมนึกได้ก็คือ มันไม่มีอะไรเลยฮะ แผนที่ แต่มันมีสิ่งนั้นนั่นแหละ เออ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ <laughs> มาทำร้ายกันแบบนี้อีกแล้วอ่ะ ตัวละที่ตัวเลขอะไรวะเนี่ย โอ้โหยเอาง่ายๆมาไม่ได้หรอ อ่า เดี๋ยวนะ เข้าใจแต่ก็เหมือนไม่เข้าใจอ่ะ ก็คือ การเปลี่ยนถ่ายจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเป็น สอง หนึ่ง หก แปด ก็คือการที่เราเอาตัวหน้าเนี่ย เอาแต่ละตัวตัวเลขแต่ละตัวนะมาคูณอย่างเช่น หนึ่งคูณสองก็ได้สอง เอ๊ะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ ผม ผมผิดพลาดผมผิดพลาด โอเค ผมได้ข้อสรุปแล้วก็คือ นะครับ ก็คือ สอง ตัวหน้า เราต้องแบ่งเป็นสองเฟสนะครับ ก็คือเฟสของสองตัวหน้ากับสองตัวหลัง อ่ะ ผมยกตัวอย่างก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็แบ่งเป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง จะเปลี่ยนเป็น สอง หนึ่ง หก แปด ได้ยังไง ก็คือเอา หนึ่ง ไปบวกกับ หนึ่ง นะครับ ก็กลายเป็น สอง สอง ไปลบ หนึ่ง ก็กลายเป็น หนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็คือ ตัวหน้าก็คือบวก ตัวสองก็คือลบนั่นเอง อ่า บวกหนึ่งลบหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตรงที่ตัวที่สามนะ ตัวที่สาม นับไปอีกสามก็คือหก แล้วก็ตัวที่สี่นับไปอีกสี่ก็คือแปด ซึ่งหลักการนี้ใช้ทุกข้อเลยฮะ ทุกข้อเลย อ่ะ ก็คือสอง สอง หนึ่ง หก แปด กลายเป็นสาม ศูนย์ ก็คือตามนั้นนะ ลองคิดไปเรื่อยๆดูนะครับ แล้วก็มาถึง ห้า แปด ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า ศูนย์ แล้วก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ห้า บวก หนึ่ง ก็เป็นหกนะครับ แปด ลบ หนึ่ง ก็เป็นเจ็ด ห้า บวก สาม ก็เป็นแปด ส่วน ศูนย์ บวก สี่ ก็กลายเป็นสี่ คำตอบก็ข้อนี้ก็คือ หก เจ็ด แปด สี่ นั่นเอง ถูกหรือเปล่าวะ พูดมาอย่างดี คำตอบผิดนี่เสียหน้าเลยนะ หก เจ็ด แปด สี่ นี่ เรียบร้อย ตั้งเงื่อนไขก่อนฮะ ตั้งเงื่อนไขก่อนนะครับหนึ่งก็คือ หนึ่งก็คือขอ ขอความตาย เมื่อสำเร็จ ขอตายเมื่อสำเร็จสองก็คือขอชีวิต เมื่อ พลาดขอชีวิตเมื่อล้มเหลว อะไรอ่ะเกมเหรอ เกมเหรอ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว เกม ไม่ใช่ฮะ ผมไม่รู้อ่ะ <laughs> ข้อนี้ผมไม่รู้อ่ะ เมื่อขอข้ามไปก่อนเลยเนาะ อ่ะไปข้อยี่สิบห้าก่อนเลย เอาดูข้อยี่สิบห้านะครับ สามบวกสองเป็นห้าสิบเอ็ด โอ้ สี่บวกสองเป็นหกสิบสอง ห้าบวกหนึ่งเป็นหกสิบสี่ แล้วก็เจ็ดบวกสองเป็นเท่าไหร่ แต่ละข้อทำให้กูปวดหัวตลอดเลย โอ้ยเฮ้ย เอาแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างข้อแรกได้ไหมไม่ได้เหรอยากขึ้นเรื่อยๆนะ ข้อนี้ น่าจะแยกเป็นสองตัวหรือเปล่า สามสี่ห้าเจ็ดแยกเป็นสองตัวก็คือเท่าที่ผมคิดออกก็คือฮะ สามบวกสองเป็นห้า สามลบหนึ่งเป็นหนึ่งเอ้ยสามสามลบสองเป็นหนึ่ง สี่บวกสองเป็นหก สี่ลบสองเป็นสอง ห้าบวกหนึ่งเป็นหก ห้าลบหนึ่งเป็นสี่ ห้าสิบเอ็ดเราต้องแยกเป็นสองตัวฮะ สองตัวก็คือห้ากับหนึ่ง อ่ะ เอาสามไปบวกสองนะฮะสามบวกสองก็คือห้าใช่ปะ ก็ไปแทนเป็นตัวแรกนะครับแทนเป็นตัวแรกปุ๊บก็ได้ห้า ส่วน ตัวตัวหลังเนี่ยเราจะคิดยังไงเราคิดจากการที่เอา เลขตัวหน้า ลบเลขตัวหลังฮะก็คือสามลบสองก็เราก็จะได้หนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็คือหลักการคิดของข้อนี้นะครับแล้วก็คิดไปเรื่อยๆจนเจ็ดบวกสอง เจ็ด บวกสองได้เท่าไหร่เจ็ด แปด เก้านะครับได้เก้าส่วนเจ็ดลบสองเนี่ยได้เท่าไหร่ ก็ได้ ห้านะครับ คำตอบก็คือเก้าห้า เก้าห้าเต็มถังน้องเก้าห้า นี่เรียบร้อย แต่ปริศนาเชาเนี่ยผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย <laughs> ผมรู้สึกเฟลกับปริศนาเชาผมมากเลยตอนนี้ เริ่มด้วยสีแดง แล้วผู้คนจะกินมัน เมื่อมันเป็นสีแดงแต่มันหยุดแต่อะไรอันนี้แปลอะไรเนี่ยประกอบแปลอันนี้แปลอะไรก่อนแปลแปลโคตรงงเลยตอนตอนนี้ เริ่มจากแดง คนจะกินฉันเมื่อมันเป็นสีแดง แล้วก็จะไม่กินฉันเมื่อมันเป็นสีเขียว พริกเหรอ พริก พริกใช่ไหม pepper มันน่าจะเป็นสีแดงกับสีเขียวที่ผมคิดได้ สีแดงสีเขียวกินได้ก็คือผมคิดว่าจะเป็นพริก นะครับ น่าจะเป็นพริกแต่ว่าภาษาอังกฤษคืออะไรวะ ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เชอรี่อ่ะ อะไรสีแดงสีเขียววะ มันมันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างอะแต่ ผม มันคืออะไรวะมันติดอ่ะมันติดอ่ะมันติดอ่ะ แป๊บนึงนะคาใจชิบหายเลยข้อนี้ อ๋อผมเข้าใจละ ก็คือ มันเริ่มจากแดงใช่ปะคนคนก็จะกินจากสีแดงลงไป แล้วก็เมื่อไปถึงสีเขียวเนี่ยเขาจะหยุดกิน สิ่งที่เป็นไปได้ก็คือ ครับ แตงโมฮะ เพราะอะไรเพราะว่าเรากินเนี่ยเรากินเนื้อมันก็คือเนื้อสีแดงพอเรากินเนื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปเจอสีเขียวสีเขียวก็คือเปลือกซึ่งผู้คนจะไม่กินเปลือกนะครับก็น่าจะเป็น แตงโม water โอเคเลย ข้อนี้อีกแล้ว ปริศนาเหมือนข้อที่แล้วปะ แบบข้อที่แล้วปะอันนี้ สิบสามสิบห้าสิบ สิบสามสิบห้าสิบ อ่ะถ้าเอาโง่ๆนะสิบ ยี่สิบสามสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ไม่ได้เหรอ ผมเข้าใจละข้อนี้มันน่าจะเป็นแบบ อ่ะแล้วข้อนี้จะเป็นแบบตัดตัดตัวข้างหลังไปก่อนนะฮะตัดตัวข้างหลังไปก่อนก็คือสิบสามสิบห้าสิบนะตัดไปก่อนเรามาโฟกัสกันที่ตัวหน้าครับตัวที่บวกกันนะฮะก็คือ เอาสามมาบวกกับสองก็จะกลายเป็นห้า ห้าบวก ห้าคูณสองกลายเป็นสิบ ก็คือ เอาสองตัวแรกมาบวกกันก่อนนะครับสองบวกสามมาบวกกันก่อนเสร็จแล้วเมื่อได้คำตอบก็คือห้านะครับเอาห้าไปคูณกับตัวหน้าก็คือสองก็กลายเป็นสิบนะครับข้อสองก็เหมือนกันฮะเจ็ดบวกสามก็กลายเป็นสิบ สิบคูณสามก็กลายเป็นสามสิบ ห้าบวกห้าเป็นสิบ ห้า สิบคูณห้าก็กลายเป็นห้าสิบ แปดบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่นะแปด แปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าใช่ปะ สิบห้า สิบห้า สิบห้าคูณเจ็ดได้เท่าไหร่นะร้อยห้าใช่ปะ ร้อยห้า ร้อยห้า หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า เออให้มันได้อย่างงี้สิ ทีงี้ไวจังเลย ทีข้ออื่นนี่อะไรเนี่ย จับนกหลายตัวได้ในช็อตเดียวนะฮะ แล้วก็จับผู้คนมากมายได้แค่ช็อตเดียวนะครับ แล้วก็จับ ดวงดาวมากมายเพียงช็อตเดียวนะครับ ช็อต ก็คือฉันคือใคร อันนี้ผมคิดได้อย่างหนึ่งเลย อันนี้ผมคิดได้อย่างอย่างแรกเลยก็คือกล้องครับ แคเมราครับ ก็คือกล้องเนี่ยมันจะสามารถถ่ายนกหลายๆตัวได้เพียงช็อตเดียว ถ่ายผู้คนหลายๆคนได้เพียงช็อตเดียวก็คือหนึ่งภาพ ถ่ายดวงดาวนับล้านได้เพียงช็อตเดียว เพื่อได้หนึ่งภาพก็คือแคเมรา นั่นเอง แค เม นี่ ไงล่ะ ไปไวไปไวรอบนี้ไปไวฮะ สามสี่เอ้ยสองสามสี่เท่ากับสิบเหรอ อะไรวะเนี่ย โอเค ข้อนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการที่เอาสองตัวหน้ามาคูณกันฮะ แล้วก็บวกกับตัวตัวหลังตัวที่เหลือเนาะ อย่างเช่นข้อแรกเนี่ยสองสามสี่เท่ากับสิบก็คือเอาสองมาคูณสามก็เท่ากับหกนะครับหกบวกสี่ก็เป็นสิบ ห้าห้ายี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด เจ็ดสองสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนะครับหกสามสิบแปดสิบแปดบวกเก้า ก็เป็นยี่สิบเจ็ดใช่ปะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เออสุดยอด มันไม่มีอะไรเลยแต่ว่า มันก็เป็นต้นกำเนิดของทุกๆอย่าง แล้วก็ทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นมาจากนี่ มันไม่มีจริงเลยแต่ว่า มันก็ มีจริงในเวลาเดียวกัน เออผมเพิ่งคิดข้อนี้ออกนะครับผมคิดข้อนี้ออก ข้อสิบห้า เอ้ยข้อที่อะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่ข้อนี้ผมคิดว่า น่าจะเป็นประภาคารว่ะเพราะว่า ประภาคารเนี่ยมันจะช่วยคนหลงทางในตอนกลางคืน บนแม่น้ำซึ่งมันก็ต้องเกี่ยวกับแสงแน่ๆนี่ผมคิดนะ <laughs> ก็คือบนน้ำอ่ะคีย์หลักมันก็คือบนน้ำอ่ะตอนกลางคืน นะ อันนี้น่าจะเป็น lighthouse lighthouse นะครับประภาคาร G H อ่าเรียบร้อยโอเคไปต่อกันฮะ <laughs> ข้อสามสิบเนาะ Big Bang Big Bang Big Bang ไม่ใช่ อะไรวะ Life เหรอ Life ไม่ใช่ Life อืม อะไรวะ ไม่รู้อ่ะ <laughs> อันนี้ขอข้ามไปก่อนเลยเนาะขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะ มาดูข้อนี้ก่อนนะครับข้อที่เป็นตัวเลข น่าจะง่ายสำหรับเรามั้งเนาะหรือเปล่า อันนี้ ข้อนี้คืออะไรอ่ะ เอ่อ คือ คืออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเหมือนผมจะคิดตรงหน้าออก อืมแต่ก็เหมือนจะคิดไม่ออก โอเคผม ไม่ไหวละผมปวดหัวนะฮะ <laughs> ผมขอยอมแพ้เอาไว้ณตรงนี้นะครับในอีกหลายข้อมากเลยที่ให้ไปลองเล่นดูกันนะครับว่าจะเล่นไปไกลถึงเท่าไหร่ใครได้ข้อไหนก็บอกกันด้วยนะฮะโอเคก็ขอบคุณทุกคนเลยครับที่เข้ามาดูในวันนี้เนาะผมว่าจะสนุกกันหรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่ผมสนุกอยู่คนเดียว <laughs> โอเคนะเจอกันฮะ